มันสมกับการรอคอยสมิงไพร เนื้อหามันแท้ๆมัน
สิแม่นความ
สิแม่นก็มันก็บ่จักแล้วผู้เจ้าฮู้จักอยู่บ่พ่อฮีโน่
มันไปอยู่ไส
อยู่ไสล่ะแสงดาว อยู่ตั้งภูผาแดง
แสดงว่ามื้อนั้นมันเป็นเสือว่าซั่นเถาะ
แม่น
เอาละเด้อบัด มื้อที่เขามาเอา
เขามาเอาตัวบัก
ก็ได้ยินว่ามันมาซอย
มันมาซอยอยู่บ่แม่นบ่
พ่อใหญ่ฮีโน่
แม่นมาอยู่ปกติฮู้จัก เมื่อนั้นล่ะว่ามันเป็นเสืออีหลีนั่น
แน่
แน่มันคือจะมาซอยเฮา
อยู่ซั่น
มันขึ้นอยู่ที่ไอ้จืดพ่อสา
โอ้
บักจืดคุ้มได้
ได้ว่าซั่นเถาะ
จักอันนี้ข่อยก็บ่ฮู้เด้อพอแสดงว่าเสือตัวนี้อันหนึง
ว้าย
คืออยู่เลิกแต่ล่ะเสียจังได๋ล่ะอีพอบักแก้วแก้วเฮ้ยบักจืดด้วงนี่เดี๋ยวเด้อ
เกี่ยวมาหมด
เด้อขายจะเข้าเด้อ
คันไปบอกให้ผู้อื่นฟังบ่มีไผเชื่อเด้นี่
โอ้ยแต่ข่อยก็หัวก็ได้ยินนี่ล่ะพ่อเอ้ย
วิญญาณเสือ
วิญญาณเสือคำด้วงว่าติเว้าเล่นไปเล่นมาแบบแม่นอีหลีเนาะว่ามันสิไปยากหยัง ว่าติเว้าเล่นไปเล่นมาแบบแม่นอีหลีเนาะว่ามันสิไปยากหยังพ่อใหญ่สา บ่ยากจังไดวิญญาณระดับอาจารย์
อาจารย์ผู้เดียว
เขาจะออกจากเสือจังได
จากบักจืดได้จังไดซั่นเด้เดี๋ยวนี้
ไปเอาต้นแคบยางตาแมวมาซอยแล้วก็อบอบแล้วก็ส่งออกนอกเลยให้มันไปอยู่ต่างประเทศพุ่น ข่อยว่ามันยึดร่างบักจืดคนหน้าเดี๋ยวนี้นะมันต้อง
ข่อยว่ามันยึดร่างจืดนั่นนะ
แล้วว่ายึดร่างแล้วมันจะภาษาว่าไง
มันควบคุม
ต่อไปนี่มันสิควบคุมร่างบักจืดเป็นของมันผู้เดียวเดี๋ยวนี้ บ่แม่นบักจืดคุมมันได้
ต่อไปวิญญาณบักจืดก็จะออกจากร่างมันก็สิบัด
อำบ่
มันก็สิอยู่แทน
มันเข้าอำเนาะ
มันก็สิมาสิงอยู่แทนเด้
ฟังดูว่าอะไรไล่ไก่ไล่มาเลย มันไปอยู่ต่างประเทศพุ่น ข่อยว่ามันยึดร่างบักจืดคนหน้าเดี๋ยวนี้นะมัน
ข่อยว่ามันสิเอาร่างบักจืดได้เลย
ข่อยว่ามันสิเอาร่างบักจืดไปเป็นของมันพู้นนะเดี๋ยวนี้นะ
ไปแล้วเนาะ
มันเป็นวิญญาณเด้
อืม
ข่อยว่ามันสิเอาร่างบักจืดไปเป็นของมันผู้นายเดี๋ยวนี้นะ
ตาซุมเฮาที่สู้มันได้บ่หั่นนะเห็นบ่อยู่แยกดงย่างไงน่ะพ่อขาด4คน
ซุ่มเฮาสิสู้มันได้บ่เท่านั้นล่ะ เห็นบ่ อยู่ห้องหยังก็
เห็นบ่อยู่แยกดงยางใหญ่หันข้อขาสี่คน
เห็นบ่อยู่แยกโด่งย่างไงน่ะคอขาดตั้ง4คนพุ่น
คนนายพรานเขาเจ้าเก่งกว่าเฮาอีกตัวก็ยังตายเนาะ
นายพรานซุ่มนั่นเขาเจ้าเก่งกว่าเฮาอีกพุ่นตัวก็ยังตายเนาะ
นายพรานบ้านฟากผู้เขาเจ้าเก่งกว่าเฮาพุ่นตัวก็ได้
นายพรานบ้านฟากผู้เขาเจ้าเก่งกว่าเฮาพุ่นตัวก็ยังตายเนาะ
แล้วต้นแค้นยางตาแมวมันต้นไหนแน่ละบาดนี้เอา
ละต้นแค้นยางตาแมวมันต้นใดแน่ละบาดเหนียว
แม่นบ่หมอที่ว่าไม่ผีได้หลายนั่นบ่
มองที่ว่ามีผีหลายๆนั่นบ่
เห็นแหมเอา บ่เห็นอ้ายไปย่างมึงเบิดแล้วบ่แม่นมันไปอาบน้ำบ่
บ่แม่นมันไปอาบน้ำบ่
บ่แม่นมันไปอาบน้ำบ่
เห็นแหมเอามันกินข้าวแล้วบ่ล่ะแสงดาว
เอา มันกินข้าวแล้วบ่แสงดาว
หาเขาไว้เขาบ่กินดอกแสดงว่าที่เฮาเว้ากันอยู่เมื่อกี้นี่มันได้ยินหมดแล้วซั่นบ่ใช่ให้โน่
แสดงว่าอันเฮาเว้ากันเมื่อกี้นี่มันได้ยินเบิดแล้วพ่อใหญ่ฮิโน
บักคำดวงมันได้ยินหมดแล้วเอากับมันว่ามันเก่งมันสิพาร่างบักจืดหนีเฮ็ดหยังสิแม่นบักจืดนั่นล่ะพามันออกไป
บักคำดวงมันได้ยินเบิดแล้ว
บักคำดวงมันได้ยินเบิดแล้ว
สิแม่นบักจืดนั่นล่ะพามันออกไป
สิแม่นบักจืดนั่นล่ะพามันออกไป
ว่าแม่นบักจืดพามันออกไป ต้องสอบเรื่องตัวนี้นะ แสดงว่ามันสิงร่างจืดอัน แสดงว่ามันสิงร่างจืดเลยตัวนี้
แสดงว่ามันสิงร่างบักจืดเลยตัวนี้
ไม่บ่ถึงเนาะ แสดงว่ามันอยู่ในร่างบักจืดเลยตัวนี้แสดงว่ามันสิง อยู่ในร่างบักจืดเลยตัวนี้
แสดงว่ามันสิงอยู่ในร่างบักจืดเลยตัวนี้
นี่สิแม่น
เอ้า ยังก็ตายหน้าเจ้าของ
บ่าวเป่าบัดดอนแคน แสนสถานผู้องอาจ ว่ามันสิ
ข่อยว่ามันยึดร่างบักจืดคนนั้นเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวนี้นะ
มันต้องมีวิธีล่ะพ่อใหญ่สา ซุมเฮาสิสู้มันได้บ่
มันได้บ่เท่านั้น
เห็นบ่อยู่แยกดงยาง เห็นบ่อยู่แยกดงยาง
แยกดงยาง
คอขาดสี่คน นายพรานเขาเจ้าเก่งกว่าเฮาอีกตัว
นายพรานบ้าน
ยังตาย
ผู้เขาเจ้าเก่งกว่าเฮา
ต้นแคนยางตาแมว มันต้นใด ไอ้แน่ล่ะ
แคนยางตาแมว
ต้นที่ว่าซ้ำมันมีต้นเดียวเท่านั้นล่ะ ว่าซ้ำมันมีต้นข่อยเบิ่งอยู่แม่นบ่ หม่องที่ว่ามีผีหลายๆนั่นบ่ แม่น มันสิงอยู่หั่นล่ะ วิญญาณมันน่ะ ห่วย ข่อยก็ฮู้จักนำอยู่บ่พอ เอ้า ก็สิได้ยินนำกันอยู่ตัวบ่ ได้ยินนำกันอยู่ตัวบ่ แม่มึงกูบาดนี้ ต้นแคนยางตาแมวต้นนี้เจ้า บ่แม่นมันไปอาบน้ำบ่
เอ้า
เดี๋ยว เอ้า มันกินข้าวแล้วบ่ล่ะแสงดาว พาข้าวหามาไว้ก็บ่ทันได้กินอยู่
แสดงว่า
ที่เฮาเว้ากันอยู่เมื่อกี้นี่ มันได้ยินเบิดแล้ว
พ่อใหญ่ฮีโน่ บักคำ บักคำด้วง
มันได้ยินเบิดแล้ว เอา คันมันว่ามันเก่ง มันสิพาร่างบักจืดหนีเฮ็ดหยัง
แสดงว่ามันสิงอยู่ในร่างบักจืดเลยตัวนี้
ไอ้จืด ไอ้จืด ให้คนงานนำหาซอยลูกแก้ว บ่แม่นไปรอนำหมู่นี้บ่ บ่แม่นดอก เฒ่าแก่แหวง ก็ยังดีที่มันได้เว้าหยังหลายๆอย่างให้อีแสงดาวฟัง
บ่แม่นดอกเฒ่าแก่แหวง
บ่แม่นดอกเฒ่าแก่แหวง ก็ยังดีที่มันเว้าอีหยังหลายอย่างให้อีแสงดาวฟัง
ที่มันก็ยังเว้าอันนั้นอันนี้ให้อีแสงดาวฟังตั้งหลายอย่าง
ที่มันยังเว้าอันนั้นอันนี้ให้อีแสงดาวฟังอยู่
ฟังตั้งหลายอย่าง
ที่มันยังเว้าอันนั้นอันนี้ให้อีแสงดาว ที่มันยังเว้าอันนั้นอันนี้ให้อีแสงดาวฟังตั้งหลายอย่าง
มันไปรอน้ำมูนีบ่
บ่แม่น
บ่แม่นดอกแก่แหวง
เฒ่าแก่ ก็ยัง
ก็ยังดีที่มันเว้าหยังหลายๆอย่างให้อีแสงดาว
ที่มันยัง แสงดาวฟังหลายอย่าง
ไอ้เจิด ฮะ คันมันสิหนีอีหลี มีอยู่หม่องเดียวที่มันสิไป
คันมันสิหนีอีหลี
คันมันสิหนีอีหลี มีหม่องเดียวที่มันต้องไป อ๋อ ที่มันสิไป
มีอยู่หม่องเดียวที่มันสิไป
มีอยู่หม่องเดียวที่มันสิไป
มันสิไป ไปไสล่ะพ่อ ในเมืองบ่ บ่ ขึ้นภูบ่ แม่น ภูไสล่ะบาดนี้ ภูผาแดง
บ่
บ่ แม่น ภูผาแดง
แสงดาวมาไว ไป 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 มาไว มาไว เฒ่าแก่แหวง ไปดอนแคนเฮา
ไป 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 มา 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 ตื่น ตื่นนะ
ห่วย ไป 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 มาไว ไว ไว ไว
แก่แหวง ไป ไปดอนแคนเฮา
ห่วย ไป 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 เฒ่าแก่แหวง ไว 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 เฮา ปะ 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 ไปดอนแคนเฮา เอาสองเฮาไปเลย ปะ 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 ไปดอนแคน <laughs> สิมีหลายเฮาเด้อ มีแต่เฮากับเฮา <laughs> จังซี่ล่ะมันตื่นเต้นนะ ช่วงกำลังชุลมุน
บอกผิดบอกถูกไงเนาะ
โอ้ ผิดบอกถูกเด้ ชุลมุนเด้ ไป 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 ตัว แล้วแล่นห่วงอย่างเดียว เกิดเหตุขึ้นทันที เหตุอันระทึก
เออ พ่อสา คันมันสิหนีอีหลี มีอยู่หม่องเดียวที่มันสิไป ไปไสล่ะพ่อ ในเมืองบ่ บ่ บ่ ขึ้นภูบ่ แม่น ภูไสล่ะบาดนี้ ภูผาแดง ง่วย บ่จังซั่นก็สวยแล้วเว้ย ไผฮอดต้นแคนยางตาแมวก่อน ผู้นั้นได้เปรียบ พ่อใหญ่สา ไปเจ้าออกรถ อีแสงดาวไปไว ไป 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 มาไว มาไว แก่แหวง ไป แคนเฮา ไป ไป แคนเฮา เจ้าฮู้จักความลับมันบ่ซั่น ฮู้อยู่ บ่มีเวลาคิดแล้ว บ่ เจ้าฮู้จักความลับมันบ่ ไป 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 มาไว มาไว แก่แหวง แคนเฮา ไป ข้อยก็ไปนำอยู่บ่ เจ้าฮู้จักความลับมันบ่ซั่น ฮู้อยู่ บ่มีเวลาคิดแล้ว ไป
เจ้าฮู้จักความลับมันบ่ซั่น บ่มีเวลาคิดแล้ว ไป
เจ้าฮู้จักความลับมันบ่ซั่น บ่มีเวลาคิดแล้ว ไป
โอ้ บ่ได้แท้มันไปแล้วบ่ติ
โอ้ บ่ได้แท้มันไปแล้วบ่ติ
โอ้ บ่ได้ โอ้ บ่ได้แท้มันไปแล้วว่าติ
พอแล้วแล้วลงมาไว้ลงมาแสงดาวเอ้ย
มาแม่แสงดาวมาแม่
มาแม่แสงดาวมาแม่
มันวุ่นวายจังหน่อย
ก็จะเป็นเสือเลยวะเดี๋ยวนี้มันแก่ที่ซ่าไปแห้งแล้วพ่อใหญ่ฮิโน่เอ้ยมันเป็นได้ทุกมือนั่นแหละว่าแต่เป็นตกดินให้มันน่ะ
เดี๋ยวนี้วิซ่ามันแก่กากบ่แห้งนี่หรอก
เดี๋ยวนี้วิซ่ามันแก่พอแห้งแล้วพ่อใหญ่ฮิโน่เอ้ย มันสิเป็นเสือตอนใดก็ได้ว่าแต่ตะเว้นตกดินให้มันนั่น
อืม
บ่ฮอดดอกบ่ฮอดดอกยังเก่งก็ไปแจ้งหน้าเพียง
บ่ฮอดดอกบ่ฮอดดอก
บ่ฮอดดอกบ่ฮอดดอกยางเก่งก็ไปแจ้งอยู่หน้าเพียง
อืม
ดาวขึ้นก้อนขึ้นก้อนไปไปไปเสนอไป
ไปไปไปแสงดาวไป
ไปไปไปแสงดาวไป
ไปแก้วไปเขาต้องฮอดดอกแค่กว่ามันเลย
ไปแก้วไปเขาต้องฮอดดอนแข้งก่อนมันเด้
อืมตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้ว
เริ่มระทึก
โอเคซีนนี้เสร็จแล้วค่ะ
อ้าวเรียบร้อยครับขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านที่รับชมนะครับทางช่องพ่อใหญ่สาวบ้านดอนแคนเอาไว้พ้อกันในช่วงต่อไปและมืออื่น <laughs> สำหรับมือนี้สวัสดีครับ
ไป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  แม่แม่เออเอาปืนโยกปืนโยกมือนี้ก็จะเป็นเสือเลยวะเดี๋ยวนี้มันแก่ไปซ่าไปแห้งแล้ว ได้ทุกมือนั่นแหละว่าแต่เป็น